สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่ แปด แล้วของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ซึ่งวันนี้เราก็จะมา เรียนกันในเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์นะครับ พร้อมหรือยังครับนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยภาพก็จะมีขึ้นภาพเดียวเลยนะครับ ตัวเอกสารเนี่ยจะไม่ได้เอาขึ้นให้นะ อยากให้นักเรียนลองเข้าไป ดาวน์โหลดเอกสารนะครับ หรือลองเข้าไปดูเอกสารใน ดับเบิลยู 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 KRUTLE นะ วิธีการเข้าเข้ายังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับนักเรียน อ่ะ เราเริ่มจากการที่พอเวลานักเรียนได้รับลิงก์ใช่ไหมครับ นักเรียนได้รับลิงก์อ่า อ่า สมมติของปอะไรดี แป๊บนึงนะ ของปสาม เอาของปสามเลยแล้วกัน อ่ะ สามทับ หนึ่ง นะครับ แบบนี้เนาะ เราเข้ามาที่ ห้องห้องของสามทับหนึ่งใช่ไหมครับ นี่เมื่อนักเรียนได้รับลิงก์ อ่า เดี๋ยวครูเติ้ลดูลิงก์ของ อ่ะ เนี่ย นี่นะครับ ลิงก์ของ บทเรียนวิชาสุขะจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ จะเป็นรูปแบบนี้เนาะ นักเรียนก็กดเข้ามาที่ ซีมอ ตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นอ่านเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมีลิงก์ทั้งลิงก์แบบฝึกหัด แล้วก็ลิงก์ YouTube อันนี้จะเป็นลิงก์ YouTube ใช่ไหมนักเรียน อันนี้จะเป็นลิงก์แบบฝึกหัดใช่ไหมครับนักเรียน โอเค เราไปดูที่ลิงก์ YouTube นะครับ เรากดเข้าไปที่ลิงก์ ของ YouTube ก็จะขึ้น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
ขออภัยครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ลูก
KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
อ่าแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวเติ้ล อ่า แบบนี้นะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตอ่
นี
นที่หก
อันนี้เป็นบทเรียนครั้งที่หกใช่ไหมครับ
ของนักเรียน
มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ เห็น เห็นใช่ไหมลูก อ่า ในนี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามันจะมีข้างล่างนะครับ มันจะมีข้างล่างที่เป็นรูปโลโก้ของครูเติ้ลอยู่ตรงมุมตรงนี้ ซูมได้ไหม อ่า ซูมได้ ซูมได้ อยู่ตรงนี้ลูกนี่ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้เนาะ บริเวณตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าคำอธิบายนะครับ เราเรียกว่าคำอธิบาย นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะมีลิงก์ทำแบบทดสอบให้นักเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่านักเรียนสามารถกดเข้ามาได้เลยเขาเขียนว่าลิงก์ทำแบบทดสอบหลังเรียนอ่าบทเรียนชั่วโมงที่หกนะครับนักเรียนกดเข้ามาทำแบบทดสอบได้ทางช่องทางนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะแล้วก็มันจะมีคำว่า แสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับนักเรียนกดเข้ามาที่คำว่าแสดงเพิ่มเติม นะมันก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นลิงก์เข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับถ้านักเรียนกดลิงก์นี้ นักเรียนก็จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ไลน์ ห้องเรียนของ KRUTLE อีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลิงก์ Facebook นะครับสีฟ้าๆอันนี้นะครับ เนาะ นักเรียนก็จะสามารถอ่าเดี๋ยวกดให้ดูแล้วกันดีไหมอ่ากดให้ดูเลยแล้วกันปึ๊บ นี่มันก็จะมาที่เพจ Facebook นะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาต่างๆที่ได้เอาลงไว้นะครับ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 KRUTLE นี่แหละครับที่ บอกว่าเราจะเข้า ดับเบิลยู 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 KRUTLE ได้อย่างไรนะครับใต้ทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปจะมีลิงก์แบบนี้ให้กับนักเรียนพอนักเรียนกดเข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะมาขึ้นแบบนี้ครับ อ่าเป็นหน้าเว็บแบบนี้นะให้นักเรียนกดเข้าไปที่ห้องเรียน KRUTLE ทันนะลูกนะปอะไรลูกปสองใช่ไหมครับนี่ กดเข้ามาที่ห้องปสองมันจะมีคำว่าชุดกิจกรรมการเรียนรู้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยอ่า เติ้ลปิดวิดีโอก่อนเดี๋ยวเสียงมันแทรกอ่ะ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยเรากดเข้าไปนะครับ ปุ๊บมันก็จะมาขึ้นหน้าของเอกสารการเรียนรู้เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอามาจากทาง ดี แอล ที วี นะครับขอบพระคุณทาง ดี แอล ที วี ได้ที่ได้เผยแพร่เอกสารต่างๆเหล่านี้เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเราเรียนกันในเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์นะครับแล้วก็ ในเรื่องของช่วงวัยใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับหน้าที่เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบห้านักเรียนก็เปิดมาที่หน้าห้าสิบห้านะครับ ก็จะมีเนื้อหาตรงนี้อยู่เนาะนักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้นะครับลูกนี่ดาวน์โหลดตรงนี้ อ่ากดเข้าไปมันไฟล์นี้ก็จะเข้ามาอยู่ในมือถือของนักเรียนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่นักเรียนสามารถเปิดดูเมื่อไรก็ได้นะครับโอเค จากนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็จะไม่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 เปิดไม่โชว์เอกสารตรงนี้นะครับลองเข้าไปฝึกเล่นฝึกทำกันดูนะ น่าจะทำได้นะครับถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ช่องทางการติดต่อที่ KRUTLE ส่งลิงก์ไว้ให้เมื่อสักครู่นี้สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปบทเรียนกันเลย สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ใช่ไหมครับในภาพนักเรียนก็จะเห็นว่า ธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยมีเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมครับในระหว่างทางก็จะมีพอนักเรียนเกิดขึ้นมานักเรียนก็จะกลายเป็นเด็กนะครับอายุเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นหนุ่มสาว นะครับ พอได้ศึกษาเราเรียนหาความรู้จนจบระดับของปริญญานะครับแล้วก็ไปออกหางานทำนะครับได้การงานทำ เนาะพอมีหน้าที่การงานที่มั่นคงก็จะมีคู่ครองมีการแต่งงานนะครับแล้วก็จะให้กำเนิดลูกออกมานะครับสุดท้ายแล้วก็ร่างกายก็จะ เป็นไงครับชราขึ้นผิวหนังเหี่ยวย่นนะครับร่างกายเสื่อมสภาพไปตามช่วงวัย นะก็มีอาการเจ็บป่วยที่จริงการเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในในในทุกๆช่วงวัยใช่ไหมครับ แต่ว่าคนคนคนชราคนแก่เนี่ยก็จะเจ็บป่วยมากกว่าผู้อื่นเพราะว่าร่างกายที่เสื่อมโทรมตามสภาพใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วทุกคนหนีไม่พ้นเรื่องของความอะไรครับตายนั่นเองเนาะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูแต่ละช่วงวัยว่าเป็นอย่างไรนะเราไปเริ่มกันช่วงวัยแรกเลยนะครับก็คือช่วงวัยของวัยทารกนั่นเองนะครับวัยทารกเนี่ยก็เป็นวัยที่ มีอายุตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับพอนักเรียนเกิดมาจนถึงหนึ่งปีเนี่ยเราเรียกว่าวัยทารกนะถ้าบ้านใครมีน้องๆที่เพิ่งเกิดมาจนถึงหนึ่งปีเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจนก็ ตามภาพนี้เลยครับประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นวัยทารก ซึ่งเป็นวัยที่ต้องการได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดครับเพราะอะไรเพราะว่า วัยทารกเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดแรกเกิดมาเลยเนี่ยคานยังคานไม่ได้เลยนะครับช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดครับวัยที่สองให้นักเรียนทายว่าเป็นวัยอะไรเอ่ยตอบได้ไหมหนึ่ง สอง สามตอบพร้อมกันวัยอะไรครับ อ่าวัยวัยก่อนวัยเรียนนะครับวัยก่อนวัยเรียนก็จะเป็นวัยที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งขวบถึงหกขวบหรือหนึ่งปีถึงหกปีนั่นเองนะครับถ้ามองในโรงเรียนเรามีมีมีวัยนี้อยู่ในโรงเรียนนะก็น้องๆศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมครับแล้วก็ อนุบาลใช่ไหมครับก็จะอยู่ในช่วงวัยนี้เนาะเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตเร็วนะครับแล้วก็จะบอกว่าซนด้วยเพราะเป็นวัยที่สามารถเดินและวิ่งได้แล้ว <coughs> แล้วก็มีความคล่องแคล่วมากบางคนวิ่งเร็วจนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไล่จับไม่ทันก็มีนะครับก็ไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับด้วยความที่เขาสามารถใช้ทักษะในการเดินกันวิ่งได้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่อยู่นิ่งแล้วนะครับสามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้างเช่นรับประทานอาหารอาบน้ำแปรงฟันเอาจริงๆน้องอนุบาลเนี่ยก็จะต้องช่วยเหลือตนเองได้แล้วใช่ไหมครับยิ่งหนูเป็นป หนึ่ง หนูก็ต้องกินข้าวเองอ่าไม่ใช่หนูเป็นป สอง เนี่ยหนูก็ต้องกินข้าวเองนะครับรับประทานอาหารเองใครยังให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนอยู่ไหมครับ แปรงฟันเองเนาะ อ่าตรงนี้ต้องทำได้แล้วนะครับการดูแลตนเองขั้นเบื้องต้นนะครับ แต่ของปสองเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงวัยก่อนวัยเรียนนะปสองเราอยู่ในช่วงวัยวัยนี้ครับนักเรียน วัยเรียนครับอ่านักเรียนอยู่ในวัยเรียนเพราะว่าวัยเรียนเนี่ยมีช่วงวัยตั้งแต่หกถึงสิบสองปีนะครับหกถึงสิบสองปีถ้าเทียบกับเด็กในโรงเรียนก็คือปหนึ่งจนถึงปหกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นวัยที่มีอ่าเรียกว่าร่างกายเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีน้ำหนักที่สูงมากขึ้นนะครับสามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น นะครับความรู้และสิ่งต่างๆที่ร่ำเรียนไปก็เพื่อดูแลตนเองใช่ไหมครับ ก็อันนี้คือวัยเรียนนะครับต่อไปเป็นวัยอะไรให้ทายบ้างนะครับวัยอะไรหนึ่ง สอง สามวัยอะไรลูก วัย วัยรุ่นนะครับ ในภาพนี้เป็นวัยรุ่นซึ่งเป็นวัยที่มีอายุตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบ สิบสองนี่ก็เริ่มเข้ามหนึ่งใช่ไหมครับจบปหกเข้ามหนึ่งก็สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบนี้ต้องเรียนจบปริญญาใช่ไหมครับเป็นวัยที่เรียนจบปริญญาเนาะก็เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจนนะครับชัดเจนยังไงผู้ชายก็เป็นแบบในภาพนะครับผู้หญิงก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นผู้หญิงเนาะเริ่มมีหน้าอกเริ่มมีผมที่ยาวนะครับแต่ผมยาวนี่ตั้งแต่เด็กแล้วเนาะผู้ชายก็มีกล้ามมีหนวดอะไรพวกนี้นะครับ วัยต่อไปก็คือวันวัยของผู้ใหญ่ครับลูกอ่าวัยของผู้ใหญ่ก็คือตั้งแต่อายุยี่สิบจนถึงหกสิบปีใช่ไหมครับวัยของผู้ใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็คือเมื่อนักเรียนเรียนจบในระดับปริญญานะครับนักเรียนก็จะต้องออกไปหางานทำนะครับเพื่อสร้างตนเองสร้างครอบครัวให้มีฐานะที่มั่นคงนะครับแล้วก็จะมีครอบครัวต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นเป็นวัยที่ต้องมีอารมณ์ที่มั่นคงนะครับมีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองเนาะวัยต่อไปนะครับวัยสุดท้ายก็คือวัยของผู้สูงอายุนะครับเป็นวัยตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป จะชี้ให้เห็นภาพชัดๆก็คือในแต่ละปีเนี่ยนักเรียนจะเห็นคุณครูที่มีการเกษียณอายุราชการใช่ไหมครับ การเกษียณอายุราชการเนี่ยใช้เกณฑ์ในช่วงของช่วงวัยเนี่ยเป็นเกณฑ์ก็คือถ้าเข้าสู่วัยสูงอายุก็จะต้องเกษียณอายุราชการเพื่ออ่าให้ร่างกายนั้นได้พักผ่อนแล้วนะครับเพราะว่า วัยสูงอายุเนี่ยเป็นวัยที่ร่างกายนะครับก็จะเสื่อมสภาพลงเนาะอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์ที่เราบอกกันไปใช่ไหมครับเกิดแก่เจ็บตายเนาะ ก็จะเดินได้ช้าสุขภาพจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับ การทำงานต่างๆก็จะได้ช้าลงนะครับ ก็เป็นวัยที่จะต้องอ่าได้รับการดูแลจากบุตรหลานเนาะแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นวัยที่ต้องการความรักจากบุตรหลานด้วยนะครับดังนั้นเราเป็นลูกเป็นหลานเนาะมีคุณพ่ออ่ามีคุณย่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ในบ้าน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือดูแลท่านให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะกี่นาทีแล้ว สิบสอง นาทีแล้วโอเคกำลังดีนะครับครูเติ้ลก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ เนื้อหาตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกเข้าไปดูในเว็บได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ครูเติ้ลนะครับหรือว่าใต้คำอธิบายในช่องทางของ YouTube ถ้ามีปัญหาติดต่อสอบถามมาได้ทาง Facebook นะครับหรือสแกนเข้าไปในไลน์กลุ่มเบอร์โทรให้ไว้แล้วนะครับโอเคสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆนะเพราะว่าถ้านักเรียนกดติดตามเนี่ยข้อมูลข่าวสารมันจะขึ้นแจ้งเตือนนักเรียนโดยอัตโนมัติสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบาย